ตอนพิเศษ สามเดือนหลังจากการแต่งงาน น้ำฟ้าก็ท้องลูกคนแรก สร้างความยินดีให้กับดานุรุตมาก เขาโทรไปแจ้งข่าวกับทุกคนทันทีที่เขารู้ข่าว แต่คนที่เขาโทรหาบ่อยที่สุดก็คือไอ้พีทกับศศินา และเรื่องที่คุยกันคืออาการแพ้ท้องของเขา ใช่ เขาแพ้ท้องแทนน้ำฟ้า เห็นไหมคะฟ้าว่าพี่รักฟ้ามากแค่ไหน เนี่ยพี่เวียนหัวไปหมดแล้ว ขอพี่กอดทีค่ะ ได้กลิ่นฟ้าแล้วเหมือนจะอาการดีขึ้นน้ำฟ้าไม่แน่ใจว่าอาการที่ดานุรุตเป็นเกิดขึ้นเพราะเขากลัวเธอจะหาว่าเขารักเธอน้อยหรือเปล่า ถ้าไม่แพ้ท้องแทนเธอเหมือนพี่พีทแพ้ท้องแทนพี่นา แต่ยังไงก็ตามเธอก็ชอบให้เขาออดอ้อนเธอแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น พอท้องเธอก็ติดเขามากๆ และโชคดีมากที่เธอไม่แพ้ท้องเลย กินอิ่มนอนหลับจนน้ำหนักขึ้นเร็วมาก พี่รุธคะ น้ำหนักขึ้นมาสี่กิโลแล้ว นี่เพิ่งท้องแค่สามเดือนเองนะคะ คุณหมอบอกว่าตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์ไม่ควรให้เกินสิบสองโล เพราะน้ำหนักจะมาให้ที่แม่หมด นี่เพิ่งสามเดือนเอง พี่นาบอกว่าช่วงสามเดือนท้ายๆจะขึ้นเร็วมากๆด้วยค่ะ น้ำฟ้าบ่นอย่างกลุ้มๆ ซึ่งเขาไม่เห็นมีอะไรจะต้องซีเรียส สำหรับเขาน้ำฟ้ายังเพิ่มน้ำหนักได้อีกเยอะ น้ำหนักที่ขึ้นมาสี่กิโลกรัม เขาว่ามันมากองที่ก้นและหน้าอกไปกว่าครึ่งตอนนี้น้ำฟ้าเซ็กซี่มากๆ แต่ยังอยู่ในช่วงสามเดือนแรก เขาเลยยังไม่กล้าเข้าไปทักทายลูกในท้อง แม้ว่าจะอยากมากแค่ไหนก็ตามเถอะ แต่น้ำฟ้าก็ช่างน่ารัก ต่อให้ไม่ได้สอดใส่ แต่เธอก็มีวิธีช่วยเขาโดยวิธีอื่น ดูเหมือนเรื่องถูกปรามาสว่าไม่แซ่บจะติดอยู่ในใจของเธอมาก เธอเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นของแซ่บสำหรับเขาอยู่เสมอในตอนที่น้ำฟ้าท้องได้หกเดือน ไอ้เต้ก็ขอเมย่าแต่งงาน และในงานแต่งงานของไอ้เต้ก็เกิดเรื่องชุลมุนขึ้น เมื่อน้ำฟ้าดันเจ็บท้องคลอดกลางงาน และไอ้พีทเป็นลมในงานแต่ง น้ำฟ้าเจ็บท้องคลอดตอนท้องได้สามสิบเจ็ดสัปดาห์ โชคดีที่โรงแรมที่จัดงานอยู่ติดกับโรงพยาบาล เขาเลยพาน้ำฟ้าไปที่โรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีเมื่อไปถึงโรงพยาบาลปากมดลูกก็เปิดได้สามเซนติเมตร น้ำฟ้าเลยต้องนอนรอคลอดอยู่ถึงสิบชั่วโมง ซึ่งเขาสงสารเธอมาก เพราะเจ็บท้องอยู่เป็นระยะ จากที่เคยตั้งใจว่าจะมีลูกเท่าจำนวนทีมฟุตซอลก็เปลี่ยนใจ ว่ามีคนเดียวก็คงจะพอ ถ้าน้ำฟ้าจะเจ็บตัวขนาดนี้ เขาก็สงสารเธอเหลือเกิน โชคดีมากที่เขาได้ลูกสาวสมใจ แถมหน้าตายังเหมือนน้ำฟ้าอีกต่างหาก น้ำหนัก สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม ซึ่งไม่ได้น้อยถ้าเทียบกับอายุครรภ์ ความหวังที่จะมีลูกสาวมาอ้อนคุณพ่อคะคุณพ่อขาเป็นความจริงแล้ว การที่เขาได้ลูกสาวนอกจากจะสมใจเขาแล้วยังสมใจอาโนตอีกด้วย ทันทีที่เห็นหน้าหลานโนโตะก็ประกาศเลยว่า นี่คือว่าที่มิสโกรฟ สองพัน สี่สิบสอง เพราะเจ็บท้องคลอดในวันที่มิตรกรุ๊ปแต่งงาน โนโตะเริ่มวางแผนที่จะให้หลานสาวเป็นนางงาม เริ่มดูคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพไว้ให้หลานสาวแล้ว ลูกสาวของเขากับน้ำฟ้าชื่อน้องเรน อักษรรอเรือ เหมือนเขาและความหมายเดียวกันกับชื่อน้ำฟ้า ซึ่งก็คือฝนนั่นเอง ส่วนของไอพีสาเหตุที่มันเป็นลมในงานแต่งของไอเต้ ก็มารู้หลังจากนั้นอีกสามวันในตอนที่มันมาเยี่ยมน้ำฟ้าที่โรงพยาบาล ศศินาพามันไปตรวจร่างกายและพบว่าตัวมันปกติ ด้วยความเอะใจว่ารอบที่แล้วมันก็ป่วยคล้ายๆแบบนี้ ในตอนที่ศศินาท้องลูกคนแรก เลยขอให้หมอตรวจศศินาไปด้วย เลยรู้ว่าศศินาท้องลูกคนที่สอง และรอบนี้ไอ้พีทแพ้ท้องแทนนาหนักมาก กินไม่ได้น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย แถมน้องแพทยังไม่เอาศศินาอีกต่างหาก ติดไอ้พีทแจ ไอ้พีทเลยต้องเลี้ยงลูกไปด้วย แพ้ท้องแทนเมียไปด้วย เลยกลายเป็นคนรักเมียมากสมใจ จนหน้ามอบโล่ให้ในส่วนของมิรินนั้น หลังจากเพียรพยายามตามจีบคุณชายหมออยู่นานจนท้อใจ เพราะคุณชายหมอไม่ยอมมีใจให้ แถมยังมีทีท่ารำคาญมิรินอยู่เสมอ มิรินเลยยอมตัดใจหันไปพิจารณาหนุ่มๆมากมายที่เข้ามาขายขนมจีบเธอแทน แต่กลับกลายเป็นว่าคุณชายหมอกลับไม่ยอมให้มิรินเปลี่ยนใจง่ายๆ เดินหน้าลุกเธอเต็มสตรีม มิรินเลยได้ทีแกล้งเอาคืนเสียให้เข็ดสามปีผ่านไปเมื่อน้องเรนเข้าเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง น้ำฟ้าก็ออดอ้อนขอมีลูกอีกคน แต่ดานุรุตไม่ยอมมีเพราะสงสารไม่อยากเห็นเธอทรมานตอนเจ็บท้องคลอดอีก ที่ผ่านมาเวลาที่มีอะไรกันเขาใส่ถุงตลอด ซึ่งน้ำฟ้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเธอเห็นว่าน้องเรนยังเด็กอยู่ แต่ตอนนี้น้องเรนเข้าโรงเรียนแล้ว เธอเลยอยากจะมีอีกคน วันนี้หลังจากที่ส่งน้องเรนเข้านอนเรียบร้อยแล้ว น้ำฟ้าในชุดนอนสุดเซ็กซี่ก็คลานขึ้นเตียงมาค่อมเขาเอาไว้ พี่รุธขา มันมาอีกแล้วน้ำหอมสำหรับคืนฮันนีมูน นี่ฉีดกลิ่นนี้มาคงตั้งใจจะมาเผด็จศึกเขาเพื่อขอลูกแน่นอน ฟ้าจ๋า พี่สงสารฟ้า ไม่อยากให้ฟ้าต้องเสี่ยงชีวิตแบบนั้นอีก มีน้องเรนคนเดียวก็พอนะคะ พี่โอเคไม่เป็นอะไรเลยแต่พี่รุธขา ซี เค เค Group มีธุรกิจตั้งหลายอย่าง พี่รุธไม่สงสารน้องเรนเหรอคะ ถ้าต้องดูคนเดียวทั้งหมด อาโนตก็คงไม่มีลูกมาช่วยน้องเรน น้องเรนรับคนเดียวหมดเลยนะคะ สงสารลูกเนอะ ไม่พูดเปล่า ยังล้วงมือมาจับรุธจูเนียร์ชักขึ้นชักลงอีก ฟ้า เมียของเขาแซบเสมอต้นเสมอปลาย ชักอย่างเดียวก็คงไม่พอ อมอีกต่างหาก เมื่อเห็นว่าเขาพร้อมแล้ว เธอก็ยัง on top เองด้วย หลังจากนั้นอีกสามสัปดาห์ เขาก็รู้ว่าเธอท้อง น้ำฟ้าวางแผนมาอย่างดี เพราะคำนวณวันตกไข่อุณหภูมิร่างกายมาพร้อม สองวันติดที่เธอเป็นฝ่ายควบขี่เขา แปดเดือนต่อมาเขาก็ได้ลูกชายหน้าตาเหมือนเขาได้มาอีกคน เขาอยากจะทำหมันแต่น้ำฟ้าไม่ยอม เธออ้างว่าเธออยากมีอีกคนจะได้เหมือนครอบครัวของเธอ ที่มีพี่น้องสามคน แล้วเขาจะทำอะไรได้นอกจากตามใจของเธอ ลูกคนที่สองของไอ้พีทเป็นผู้ชายหน้าตาเหมือนไอ้พีทแถมได้ความขาวมาจากนางอีกต่างหาก มีแววหล่อเหลามาตั้งแต่เด็ก ลูกคนนี้ของมันชื่อพาคิน อายุแค่สามขวบก็มีแฟนแล้ว ตอนไปโรงเรียนตอนเช้าต้องให้ป้าน้องพี่เลี้ยงของไอ้พีทห่อขนมเอาไปฝากสาวที่โรงเรียนทุกวัน สร้างความกลุ้มใจให้ไอ้พีทมาก เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นเหมือนตัวเอง ส่วนไอ้เต้แต่งงานเสร็จก็ไม่ยอมมีลูก บอกว่าอยากอยู่กับเมย่าสองต่อสองไปนานๆ สงสัยกลัวจะมีลูกนิสัยเหมือนตัวเอง ตอนนี้ชีวิตของดนุรุตในวัย สามสิบห้า เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ มีเมียที่น่ารัก มีลูกชายหญิงอย่างละคน เขาโชคดีมากที่ได้น้ำฟ้ามาเป็นคู่ชีวิต ถ้าวันนั้นน้ำฟ้าไม่เปิดตำราอ่อยมาใช้กับเขา วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี้ไหม เขาอาจจะเป็นดนุรุตหนุ่มสังคมคนเดิม ที่เดทกับสาวๆไม่ซ้ำหน้าและบ้างาน ใช้ชีวิตหลงวนอยู่กับความสุขปลอมๆในวันนี้ที่หันไปเห็นหน้าเมียและลูก เขาอยากจะขอบคุณน้ำฟ้าเป็นร้อยๆครั้งที่รักมั่นกับเขา และไม่ยอมแพ้ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มายืนข้างๆเขา ถ้าเธอไม่ตั้งมั่นตั้งใจก็คงไม่มีวันนี้ของเรา วันที่จะได้สร้างครอบครัวเล็กๆไปด้วยกัน จบบริบูรณ์